คิดหยังหลายล่ะแม่เลี้ยงแม่บ่ได้เลี้ยงก็บ่ได้เลยบุญแล้วเนาะ
อืม
เลี้ยงแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามาเลี้ยงให้ใหญ่เฮาเลี้ยงเพิ่น <laughs> เออ
เออเฮาสิเลี้ยงเพิ่นสิบ่เฒ่าย้อนบ่เฮ้ยเนาะมันบ่
เออ
อันนั้น
ดีบ่
ไป
บ่
มาหับได้นี่น่ะ
บ่
อืม
เมื่อไปขายเครื่องแล้ว
เออ
มานั่งจังได๋
อืมไปขายเครื่องเลย
<laughs>
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ
ปุ๊บปั๊บอืมอยู่กับลุงวัด
ยู่กับอ้ายสองคนเรากับคะแนนอยู่เฮือนกะเราสิอยู่เว้าคักใจน้อยพี่วัน
อืม ปลาตาแซ่บแท้ตัวไหนสุกแล้วนะ
บ่
ตัวนี้สุกแล้วมาซิมกันเบิ่ง
ค่อยกับบุญบ่
ที่
ฮอด
ปล
มึงดูแซ่บแท้อยู่
เพิ่น
าพี่น้อง
ยังนำเพิ่นเลยเก่งก็ต้องมีและเงินโมเงินหยังเนาะ
น้อยสิไปปิ้งเองอะไรอยู่บ่เนี่ย
เออสิไปปิ้งเอาเองดอก
อืม หืม
ทางมันสุกแล้ว
เออมันชุกแล้วเขาไปปิ้งปิ้งเอา
แต่เอาไป
ไปสิมีเงินซื้อ
ทักทายสบายดีพี่น้องว่าวันนี้พี่น้องเอ้ยพาแม่น้อยเพิ่นไป
พอดีว่าไม่ห่านเงินเลย
สิไปไสนี่
เมื่อเฮือนยายเด้อพี่น้องเด้อพาครับอืมเมื่อเบิ่งเฮือนที่ว่าอันนั้นเลยเราอยู่เลยเนาะ
รับยายพี่น้องเอ้ย
ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ยายเพิ่นก็จักจังได๋แหละต้อง
แดดออกอยู่ได้เขาจังสีเมี่ยงเมี่ยนเฮือนเมี่ยนซานให้เรา
ถามแม่น้อยเพิ่นแน่นอน เพราะมันก็เป็นเคยกัน
บ่เออเว้ายังบ่ออกเลยเพราะว่ามันเป็นเคยเนาะ
เว้าหลายบ่ได้ เว้าหลายบ่ได้ มีแต่มาอยู่กับบริการก็คือแม่แหละ
อืมหักคือแม่แหละเราก็ได้
แม่แม่เมียก็คือแม่
เราย่องได้เราย่องเราย่อง
ตะวันแหละ
<coughs> พอวันได้วานเนี่ยกับไอ้หมอนเรา
อืม
เราก็นั่งเว้ากันเนี่ยเราว่าเคยแต่เราเคยบ่ได้เห็นไผเห็นเห็ดของกินของอยากให้เรากินได้ล่ะเว้า
เออ
เออก็แม่นแล้วเนาะ
มาเจอมาเจอพระวันน่ะเนาะกุ๊ก
มือกุ๊กได้ <laughs> ได้เคยกุ๊กเลย
เฮ็ดให้กินน่ะพี่น้องเอ้ยเรามาอยู่อีตวนเราเอาเรามาอยู่เฮือนนำบ่ได้อีตวนเราก็อยู่เฮือนได้บ่มีไผเฮ็ดอยู่ให้กินอยู่พี่มากก็ก็ยังมีหางศอกหางเสียงก็แล้วแต่นะเขาบ่ฮักแม่เฒ่าแท้ที่แม่เฒ่าว่าอยู่สบายแล้ว
ยากเนาะ ลูกมาเราก็ได้กินข้าว
เอ้อ กินข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งนั่งเฮ็ดกินให้ยากิน
นั่งขายเครื่องเก็บเงินเข้าถุงเราหมดเท่านั้นเวียกเราบ่ได้มีหยังเพราะบ่ได้เราเฮ็ดหยัง
เบิ่งนั่นเบิ่งในคลิปแม่เฒ่าเบิ่งในคลิปไอ้นั่นแม่น้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อืมเพิ่นอยู่นี่ก็ดีก็บ่เป็นหยัง
คลิปข่อยเขายังบ่ ตอบคอมเมนต์อยู่
ขนาดอยู่ในอยู่ในห้านเพราะว่าก็ติดกล้องวงจรให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เออนะเออเขาว่าเงินเสียดูเนาะก็เลยติดกล้องวงจรให้เพิ่น
<laughs> ว่าก็ติดกล้องวงจรให้เรียบร้อยไม่มีปัญหา
เพื่อบ่ให้เพิ่นมีปัญหาได้ซะ
เออ
เงินเหียเสียหายมาเอาเบิ่งในนี่เลยกล้องวงจรนี่เลย
อะไรจังวะ
ทอนผิดทอนถูกโอ้ยเฒ่าใคร
เอาทั้งคุณบ่
เออบัดมาเฮาจังแลกดอกเงินน่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นจักจะได้แล้วล่ะแต่เราว่าอยู่ก็สิอยู่จังได๋ล่ะโอ้ยก็อีโตนแล้วล่ะมาก็
ไปแล้วก็สิมาแลกกับ อันแรกก็ยังว่าหาคนก็อยากยากเติบได้หาคนที่ไว้วางใจก็อยากยาก
คือสิยากอยู่หรอกเป็นหยังมา ทางพี่น้องเพิ่นก็ว่าให้ เอื้อน้องมันก็ว่าให้มา
คือ ให้มาโลดให้มาโลดเขาก็ย่านเขาได้สมบัติอะไรไปเว้าสิซะย่าน
เออ สมบัติไปซั่งเอกเราสิมีสมบัตินี่บ่ได้คิดหยัง
จ้าอีหยังแหละ เราผัดมีเงินมาใช้กระดักกระเดือเขา
บ่ได้คิดหยังหลายล่ะแม่เลี้ยงแม่บ่ได้เลี้ยงก็บ่ได้เลยบุญแล้วเนาะ
อืม
เลี้ยงแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามา เลี้ยงให้ใหญ่เฮาเลี้ยงเพิ่น <laughs> เออ
เออเฮาสิเลี้ยงเพิ่นสิบ่เฒ่าย้อนบ่เฮ้ยเนาะคันสิเว้าไปเว้ามาเนาะ
เออ เพิ่นเลี้ยงเฮาเลี้ยงให้ใหญ่เฮาเลี้ยงแม่เนี่ยถ้าเลี้ยงซ้ำนี่โหเพิ่นอยู่เฮาถึงยี่สิบปีบ่
ลูกสิบเอ็ดสิบสองคนเถียงกันย้อนอันย่าน ย่านเราฝากเงินฝากคำนำข่อยก็ย่านข่อยได้เงิน
เงินอีสังเอก
โอ้จักเงินอีสังเราก็ฝากไว้ซื่อๆคำกัน
เงินคำแล้วก็ฝาก
คำเราก็ฝากไว้คำเรา
บ่ได้เอาของเราไปใส่เด้
อืมคำมันก็ยังยังอยู่เฮือนคือเก่านะ
ก็อยู่เฮือนบ่ได้เราบ่ได้จ่ายมีแต่ให้เราขายของเก็บอย่างเดียว
บ่ได้ใส่ของเรา บ่ได้ให้เราเสียเงินจักกี่
ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่ายาค่าทุกอย่างไม่เท่าบ่เคยมาให้เราจกเลยให้เราโฮมอย่างเดียวให้สบายใจนะพี่น้อง
บ่ให้เรา
ว่าบั้นปลายชีวิตเราให้เราสบายใจอยู่กับลูกกับเต้า
แม่นแม่นเว้าแนวมันแล้วเราเฒ่าแล้ว
แม่น
เฮาผู้เป็นลูกเฮาก็ต้องเบิ่งแยงดูแลเรา
แม่น คือเรามาจั่งซี้ก็คิดฮอดแล้วหลายบัดนี้
เออ
จักเราสิอยู่ไหนเด้ไกลสิฮอดแล้วพี่น้องเฮือนเรา นี่เห็นบ่เพิ่นก็นั่งอยู่นี่
เมื่อแล้วบ่เฮ้ย
เราก็ว่าบ่มีไผอยู่
ยังบ่ได้เมื่อบ่หรือว่าเมื่อแล้วเบิ่งก่อนเด้อ เรามาขายโทรทัศน์ให้เสี่ยวจ้อย
เงียบเหงาแล้ว แม่บ้านบ่แม่บ้านแม่เฮือนบ่อยู่ โอ้ยนอนนอนอยู่นอนอยู่
อันนี้เราเออนอนได้กระบาบเราเราย่านบ่มีคนมาหับเอาเรา
เฮ็ดบาป อยากเมื่อแล้วเด้น่ะ
อืมอยากเมื่อขายเครื่องพุ่นแหละ
อีน้อยมารับกูแล้วเพิ่นว่าแล้วน่ะนั่นลุกแล้วพี่น้องลุกแล้วลุกแล้วพุ่นพุ่น
จอดรถจอดรถเอาทำไว้รถ
พุ่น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 ลุกแล้วลุกแล้วพุ่น เห็นรถมาปุ๊บอีน้อยมารับแล้วอะไรเลยน่ะ พุ่น <laughs> ก็ยากก็แล้วแต่พวกเพิ่นตัดสินใจเนาะ มันก็บ่ได้ว่าอยู่กับพ่อหวัน ก็บ่ได้ว่าจั่งใดพ่อหวันเลี้ยงพ่อหวันก็ได้บุญเนาะอืม ไป ลงไปหา แม่ยาย
เออ เตาดังอันนั้นได้ซะ มันบ่ดีบ่
ไป
บ่
มาหับได้นี่น่ะ
บ่
อืม
ไปขายเครื่องแล้ว
เออ
มานั่งจังได๋
อืมมาขายเครื่องแล้วเลยนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กับอ้ายสองคนเรากับคะแนนอยู่เฮือนกะเราสิอยู่ได้มัน
ปุ๊บปั๊บ อยู่กับลุงวัด อืม
มึงอัดเด้อบัดนี้บางเยี่ยมอันนี้มึง
แบบใด เนาะ
อืม
อัดเด้อ
คันบ่มีผู้หญิงอยู่นั่นนั่นเนี่ยคนหนึ่งเนาะวัด อันอ้ายนี่ก็สุขภาพเพิ่นก็ห้าสิบห้าสิบสุขภาพเพิ่นก็
สุขภาพบ่ค่อยห่างกาย
เออ สุขภาพบ่ดีได้จ้ะ
<laughs>
เนาะเป็นอะไรบัดจากล่มก็ล่มตึงโลดเอาละจ้ะอยู่ได้เด็ก
กินข้าวบ่ลุงวัด
ไปฮะ ยัง
เพิ่นก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องคันว่ามาอยู่กันสภาพนี้แหละนี่สภาพ
ซื้อเลยเฮือนซานบ้านโซ่เลย
ได้โอ่งก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วแหละแป้งแล้ว
โอ้ยังมันเป็นเออ
สภาพ เฮือนครัวเฮือนไฟ
สำรองน้ำพ้นไว้ละวะอุ้ย
เราก็มุมๆงุ่มบ่มีไผแล้วอยู่นี่ เออ
เบี้ยได้จ้ะ
สงสารเรา
เบี้ยก็บ่มี
แล้ว
บ่มีหมด
อืม
ยาได้แค่หน่อยแม่เรามามาขายกัน
อืม
เอาเบียร์มาเอาข้าวต้มขนมมากะขายได้นี่แหละดีกว่าพูดพูดลงยากแล้วนั่น
เออ เออ เออ
ห้ามนั่นนั่นนั่น
อันนี้ก็หานหนึ่ง
เออบ่มีคนอยู่นะ
ทางนี้ก็หานเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ข้าวตะกี้เพิ่นแม่สาวเราขายเครื่องอยู่นี้ ขายเครื่องอยู่หน้าห้องหมอนี่ก็โอเคอยู่ ตอนนี้ไปขายอยู่หานเพื่อวัน นั่นเด้
เอาไว้เด้อ
อืม
ให้เสีย
บ่มีหยังแหละหานน่ะ
เอาไว้มันเอาไว้
ก็จักสิจังได๋ล่ะฟังตามใจเราล่ะคันเราอยู่ไร่คันเราอยู่เขาอยู่บ่ไร่ก็กลับไปอยู่คืน เนาะไป ทางนี้ก็หานบาเบ บาเบก็บ่ได้อยู่ล่ะ เพิ่นไป ไปนอกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม เฮือนมูลเฮือนมั่งเพิ่นล่ะเฮือนมูลมั่งไปหน่อย
มันแดดนี่แต่ที่มามันเมียมาเมียนไอ้ก่อนไอ้โตมาเมียนมาเมียนเฮือนเมียนซ่านไอ้ก่อน
อืม
ตรงหัวมันนอนแต่ที่เล่นเราอยู่กันเนาะ
อืม
เราจังนั่งตะโกนตะยานั่งนี่แหละมีเมืองทองมาอยู่นำอยู่
เด้อจะปะได้เด้อขันปะเนี่ย
แม่นหยังกระแจบ่น่ะ
พัดลมก็มีอยู่บ่
นี่
มีสองเครื่องอยู่บ่
เอาไว้ก่อนอันนี้
นี่ในเทิงเลย
กูสิเอาไว้
มีวะ
อ่า
ก่อนเบิ่งก่อนเด้อ
ลมเลย
อย่ามันเสียอย่าเฮ็ดเสียได้วัดเลยว่านี่ได้
อืม
เออเอาไว้เด้อวัดก็ลืมกระแจเด้อ
นี่ เอาเอาไว้เอาไว้อยู่บ่อนนี่คงบ่ได้
อืมบัดมันแดดเด้อพี่น้องเด้อเฮาจังสิมาเมียนบ่นอนเทิง
ไป เออในฝนน้ำไหลบ่ไหลไหลว่าบ่ไหลมันซึมซึม
น้ำมันซึมเข้ามา
บ่ได้บ่ได้ไหลเด้อเพิ่นน่ะ
ลอดพื้น มันซึมลอดพื้นเนาะ
เออมันลอดพื้นมันมัน
บ่ มันหลอด
อืม
มีท่อเลยเด้มันก็เด้มันไหลลงท่อเด้
พื้น เด้อันนี้มันพระมา
อ๋อมันฟ้ามา
อัดเด้อวัดอัดเด้อวัดเด้อ อัดเด้อบ่นี่เด้อ
ไปบ้านนี่
อัดลงไปก่อนก็แม่ปะ
ไป
มาเปิดห้างขายเครื่องโอ้น่ะเออมันนั่งอยู่ห้าง
แล้วเพิ่นนั่งไอ้
อืมพอได้เก็บ
นั่งสามล้อบ่มามื้อเช้าเด้อแล้วก็ได้
เราเอามาใส่เงินใส่คำเจ้า
เนาะ บ่มีแนว มันอยู่กับของกินของอยากแหละก็แต่ละเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเองนึ่งข้าวกินเองได้แม่เฒ่าอยู่พี่นะบ่มีไผนึ่งให้กิน
อะไรนะ
ไปอยู่พุ่นมันก็ โอเค
ก็ได้ไพ่
นั่งว่าอันนี้
อืม ขึ้นไปไม่เท่า วัด มึงอัดได้ห้องนะฮะจ๊ะ
เอออันนี้
อีกสองมื้ออีแม่เขาก็มาวิทย์พ้นแล้วก็มาแล้วมาอยู่พี่แล้ว มึงมีหมู่เลยล่ะ
แล้วอยู่สิได้จักมื้อเด้
ฮะ
ฮะ
เออใครมันแห้งก่อน
เออมันแห้งก่อน
ยันพ้นท้า เอา
ไปพี่น้องมาเลย
ไปเมื่ออัดคักเลยบ่ไม่เท่ากัน
ฮะบ่เขาบ่ได้ขึ้นเฮือนได
เมื่อแล้วเมื่อ บ่บ่บ่ได้ขึ้นเฮือนบ่
อือ อืม
อืม
ให้เรามานั่งขายเครื่องเรา
มีแต่อยู่ในนี่เลยก็อันเอา
พอได้เก็บหาได้เก็บชิปพอมาซื้อนั่นซื้อนี่
เออ
ยาสูบกระพงกระเพเขาเบิ่งน้ำพงวงจรอยู่บ่มีหยังดอก
อยากกิน กินข้าวต้มบ่อยากกินข้าวต้มสุกหรือมันยัง
เลย มันสุกกันได้เหรอเอาเอานะแม่ถอยนะแม่อยากกินกัน
หึ
ใช่อ่ะ
ร้อยสุกเลยบ่ เอาสุกเลยข้าวต้มนั่น
พี่เขา
มันยังบ่สุกบ่
อ๋อ
อยากกินข้าวต้ม ฮะ อ้าวเต้ ถอยไปก่อนเฮ้ยเอ้ยไม้มาเผาแท้มันว่า ว้าวแท้
ลงไปเบิ่งข้าวต้มปิ้งกับพี่น้องเอ้ย เจ้านี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่
คือเมาได้กิน
ห่านข้าวต้มปิ้ง
เมาแล้วว่า
สุกแล้วว่าข้าวต้มปิ้งนะ
เบิ่ง
นี่
ให้
อ่าข้าวจีป่ะนี่
ให้ให้ ให้เขาบอกความจริงให้มันคนสิ
อันหนึ่งเท่าไหร่นี่
อันนี้สี่พันสามอันสิบพัน
ให้คืนเลย เด้อลอยเด้อคันว่าโทรหาแน่กะเสืออีทองอยู่น้ำ
เอาเอาสามอันเด้อ เออ นี่
เสืออีทองเด้อมาอยู่น้ำนั่น
ข้าวต้มปิ้ง
ติดตามนี่เด้อผักมาซื้อซอยนี่เด้อ
อันนึงข้าว <laughs>
เอฟซีหน่อยแห้งหลาย
เออขอบใจขอบใจ
นี่เอาเอาเอาสามอันเด้อ ใส่ไข่บ่เนี่ย
อีน้อยมันบอกขัดใจอีน้อยอยู่วัน
บ้าตาแซ่บแท้ ตัวได้สุกเลยนะ
อาจารย์นู่นนะนี่นี่ตัวนี้
บอกโอ้
ตัวนี้สุกแล้วมาซิมกันเบิ่ง
สุก
ค่อยกับบุญบ่
ที่มึงดูแซ่บแท้อยู่บ่เมื่อเอาเนี่ย
อ่าตัวพี่น้องเด้อเหลืองไอ้หอยได้พี่น้อง
คน
บ่
โทรหานางน้อยเฟมิลี่เนี่ยว่ะ
เนาะมาซิมก่อนได้เลย
โทรหาเจ้าเพราะว่าโอ๊ยเพิ่นนอนดึกอาจารย์เอ้ยบ่ได้มาหาบ่มาบ่ได้ซ้ำว่ะ
เด้อพี่น้อง
มาจะจะมีเงินโมละโมยังเงินเพิ่นเลย
นี่ พี่น้อง
เก่งก็ต้องมีและเงินโมเงินหยังเนาะ
น้อยสิไปปิ้งเองอะไรบ่นี่
เออสิไปปิ้งเองดอก
อืม หืม
ทางมันสุกแล้ว
เออมันชุบเลยเอาไปปิ้งปิ้งเอา
นี่แต่เอาไปค้างเอาเด้อเด้อ
เอาสามอันเด้อ
เออเอาอะไรก็สามเออ
โอ้
ขอบใจละ
จ้า
มันขายดี
โอ้โอเค
ขายดีก็ยังเขาก็จะเฮียนเห็ดขึ้น
อืม
โอ้ก็จะสะดุเพจคลิปเลย
นั่งลอยอยู่ได้ลอย เอาก็เห็ดขายอยู่อยู่หน้าบ้านเพื่อนเฮาได้เว้ย
อืม จ่ายเงินเด้อบัดนี้เด้อ
ขายอยู่
ขายเลย
ร้อย
จับจับพี่น้อง
ร้อย
เอา
ร้อย
มาเปิดเพิ่งก็เปิดหาดได้พี่น้องเอ้ย ตามภาษาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า ขายเครื่อง
ป้อง ย้อนนะคือบ่หันจะใส่
อืม
จะใส่เครื่องขายเนี่ยเลย
เห็นปัญหา
เห็นบ่
อืม
และ
เนาะ อันนั้นกล้องกล้องวงจรพี่น้อง
มันเห็นเขาต้องคนต้องต้องของขายแหละ
กล้องวงจรติดให้เพิ่น ลายแท้เครื่องน่ะ <laughs> จะไปขายอีสัง
ของโน้นเราขายดีเลยเนี่ย
<laughs> เออ ที่ใส่กล้องวงจรเนี่ยว่าเราผู้เฒ่าเลยเราอยู่ห่านเพื่อ เนาะกันไว้ อืม ถ้าฟังเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ไปที่ได้เท่านะ
จากเราสิไปแล้วเราสิอยู่เนี่ยบ่ได้ว่าเลย
เอาขึ้นไปก่อนก่อนเห็นชีวิตก่อน
เดี๋ยวแต่เราตัดสินใจเนาะ เราเราก็เป็นแม่ อืม เอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิลาไปก่อน
เอาจะให้ท้องเสร็จนะ
เออ ได้
เอาเอ้ย
เขา ต้มมะปิ้ง
เอากระดาษมันไปใส่
คลิปหน้าเจอกันเนาะสบายดีสบายดีบ๊ายบาย
มันเตียงกับโต๊ะเตียงโลด